เรื่องราวนี้เขาบอกว่าเนี่ยมีการเผยแพร่ไปถึงที่โลกโซเชียลของจีนเลยนะฮะ ในโซเชียลจีนเนี่ยนะฮะเขามีการเนี่ยไปโพสต์คลิปนะฮะ ความยาวประมาณ10 วินาทีนะครับซึ่งคนที่โพสต์เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ที่เธอบอกว่าเนี่ยมามีปากเสียงกับเจ้าของร้านขายเซรามิกชาวไทยในย่านเมืองเก่าที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยระบุนะฮะบอกว่า ได้ไปดูสินค้าภายในร้านเนี่ยแล้วก็ถูกหญิงชรา คนหนึ่ง เรียกเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวชาวจีน ค่าเข้าครังละ40 บาท นะฮะ และพอไม่ได้เงินตามที่ต้องการก็มีการพูดจาไม่เหมาะสมทำท่าล้อเลียนคล้ายกับเหยียดเชื้อชาติโดยมีคลิปที่ว่าเจ้าของร้านเนี่ยที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะแลบลิ้นใส่ แล้วก็ทำท่าเอานิ้วเนี่ยดึงหางตาให้ตาเนี่ยดูตาตี่เหมือนคนจีนอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้แก่นักท่องเที่ยวสาวคนนี้ฮะเดี๋ยวไปดูคลิปหน่อยฮะ
Ugly, why you resist? Why you resist? You ugly, why you resist? Why you resist? Why you do that? You ugly, why you resist? Why you resist? Why you do that?
นี่นะครับคือเรื่องนี้เขาบอกว่ามันมีป้ายข้อความภาษาจีนอยู่หน้าร้านโดยระบุว่าเรียกเก็บเงิน คนละ40 บาทสำหรับการเข้าชมร้าน ซึ่งชาวเน็ตจำนวนมากได้ตั้งคำถามว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่แต่จริงๆเขามีป้ายภาษาอังกฤษด้วยนะไม่ใช่แค่ป้ายภาษาจีนนะฮะ โดยข้อความแปลเป็นไทยบอกว่าขอแจ้งให้ทราบว่ามีค่าเข้าชมร้านท่านละ40 บาทแต่หากซื้อสินค้าของทางร้าน ก็จะนะฮะเข้าชมฟรีแต่ถ้าเกิดไม่ซื้อเนี่ยจ่ายค่าเข้าเนี่ย40เนี่ยประมาณนี้เนี่ยนะฮะ ทีนี้ก็ แน่นอนนะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยออกเป็น2ฝั่งนะฮะล่าสุดผู้สื่อข่าวครับ ก็เลยไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ฝ่ายของเจ้าของร้านเซรามิกนะฮะป้าพรเนี่ยบอกว่าวันดังกล่าวนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินมาถามว่าทำไมต้องเก็บเงินแล้วก็มาต่อว่านะฮะ
เขาเดินมาถึงเขาก็บอกว่าอะไรเนี่ย ทำนองเหมือนกับว่า ทำไมต้องเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ย
ว่าอย่าทำแบบนี้ซึ่งเธอก็ไม่ได้ตอบด่าตอบอะไรกลับเพราะไม่รู้จะด่าไงพูดจีนไม่ได้
เขาก็ด่า ทำแบบนี้นะอะไร
ก็เลยทำท่าแลบลิ้นใส่เขา แล้วเขาก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปนะฮะ ส่วนสาเหตุที่เก็บเงิน40 บาทเพราะบางทีเนี่ยคนที่เข้ามาในร้านเนี่ย คือมาดูไม่พอฮะมาจับเสร็จแล้วมันตกนะฮะมันตกแล้วมันแตกเนี่ยก็ไม่ยอมรับผิดชอบ นะฮะ เนี่ยนะฮะ ก็เลยเนี่ย คือจริงๆตัวเองก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะ ตัวเองก็อายุมากแล้วเนี่ยเปิดร้านเพราะว่าอยากจะทำงานเดี๋ยวลองฟังป้าพรหน่อยฮะ
You ugly, why you resist? Why you
ทำไมต้องเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยเธอเก็บอะไรเฉพาะคนจีนเหรอแล้วเขาก็ด่าเรา อยู่อย่ามาทำแบบนี้นะอะไรคนจีนก็อะไรเราก็เลยเราไม่ได้ด่าแต่เราทำท่าลิงใส่เขาแลบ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 ลิ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราด่าเราก็ไม่รู้จะด่ายังไง ก็แค่นั้นเองแต่ถามว่าทำไมสาเหตุเก็บ40 บาทเพราะว่าคนอะ เข้ากลูกันเข้ามาบางทีหนึ่ง family เลยมีลูกมีอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็ลูกทำของหล่นแตก แล้วก็บอกว่าเราอะตั้งใจจะ จัดของให้มันหล่นแตกไม่ยอมจ่ายบอกให้ไปเรียกตำรวจแล้วบางทีก็ทะเลาะกันบางทีก็ มีปัญหาแต่ถ้าเราเก็บ40 บาทเนี่ยคนที่เขาตั้งใจซื้อเนี่ยเขายินดีจ่าย แต่คนที่เขาไม่ตั้งใจซื้อเขาก็ไม่จ่ายเขาก็ดูชะเง้อชะเง้อแล้วเขาก็ไป คุณชอบคุณก็จ่าย คุณไม่อยากจ่ายคุณก็ไม่ต้องจ่ายแค่นั้นเองแต่ว่าการที่เขาเอาไปโพสต์อย่างเงี้ย จริงๆแล้วเขาไม่ถามล่ะว่าเขาทำอะไรเราถึงได้ทำแลบลิ้นใส่เขา ตอนที่เขาด่าเราอ่ะเขาไม่อัดแล้วเราไม่ได้ด่าเราแค่แลบลิ้นใส่เท่านั้นเอง เขาเดินมาถึงเขาก็บอกว่าอะไรอย่าง
ทีนี้ก็มีร้านค้าแถวนั้นเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาก็เคยเจอปัญหานะนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนอินเดียมาเลือกซื้อ หรือมาเลือกสินค้าแล้วก็ไม่ซื้อนะฮะแล้วก็ไปวางผิดที่ผิดทางเนี่ยมันก็ต้องเนี่ยคอยจัดคอยเก็บด้วยความลำบากนะฮะ นี่นะฮะแล้วก็ไอ้ เรื่องการเก็บเงิน40เนี่ยก็ เก็บลูกค้าทุกคนไม่ได้เลือกสัญชาติแต่อย่างใดแต่ว่าถ้าเกิดซื้อก็จะไม่เก็บนะฮะ ประธานชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตในดอนลิ้มนันทพิสิทธิ์บอกว่าอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของร้านนะที่สามารถทำได้นะฮะ แต่เท่าที่ทราบเนี่ยย่านเมืองเก่าภูเก็ตไม่เคยมีร้านใดใช้มาตรการลักษณะแบบนี้ ก็เข้าใจว่าร้านค้าอาจจะเจอลูกค้าที่มีปัญหาเนี่ย มาเยอะก็เลยเนี่ยเขาก็เลยใช้มาตรการตรงนี้เนี่ยนะฮะแต่ก็ต้องเขาเรียกว่า เปิดร้านเนี่ยก็ต้องให้บริการด้วยความอดทนนะอดทนต่อพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยเพราะมันเป็นงานภาคบริการเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ขอฝากนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นเมืองท่องเที่ยว เราขายงานบริการ คนที่มาก็ร้อยพ่อพันแม่ ก็แน่นอนเนี่ยมันก็มีทั้งดีไม่ดีนะครับกิริยา นะฐานะ ความคิด มันก็แตกต่างกันไปหมดนะดังนั้นก็ฝากให้ผู้ประกอบการ นะในฐานะที่เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องมีความ อดทนอดกลั้นนิดนึงนะครับก่อนที่จะ อะไรลงไปเพราะว่า ก็ เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่ามันมีโซเชียลนะครับสิ่งที่เราทำไป บางทีคนเห็นแค่2 วินี่เขาก็ตัดสินอะไรไปบางเรื่องแล้ว นะครับเราก็แทบไม่มีโอกาสจะไปชี้แจง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นบางเรื่องบางครั้งเราก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ย อดทนอดกลั้นให้มากที่สุดนะเงิน40 บาท ประมาณนั้น
นี่นะครับอันนี้ประธานชุมชนนะฮะก็บอกว่าเนี่ยก็พยายามจะให้อดทนเพราะว่าเดี๋ยวกระทบภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว
ก็ที่ ผมเคยได้ยินมาก็คือ
ครับ